ก็คือในส่วนของภาคีเครือข่ายเนาะอย่างของบ้านพักเด็กอะค่ะเราจะอยู่ในคณะอนุกรรมการการป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ซึ่งในภาคีเครือข่ายเราเนี่ยจะมีทั้ง หมอโรงพยาบาลรพสตสสจ ศึกษาธิการ ท้องถิ่นจังหวัด สภาเด็กและเยาวชนจังหวัด แรงงานก็คือในความเป็นเครือข่ายกันเนี่ยค่ะเมื่อในพื้นที่สมมุติว่าในพื้นที่หนึ่งเนี่ยเกิดปัญหา เด็กในพื้นที่อบตเนี่ยเกิดปัญหา เจ้าหน้าที่อบตแจ้งมาทางท้องถิ่นและ ทางท้องถิ่นก็จะแจ้งทางโรงพยาบาล กลุ่มภาคีเครือข่ายที่บอกเป็นภาคีเครือข่ายกันเนี่ยเราจะ ลงไปดูเพื่อว่าในกรณีเคสเนี่ยเราจะมีการแก้ปัญหากันยังไง เราจะมีการช่วยเหลือกันยังไง ถึงบอกว่าในความภาคีเครือข่ายอ่ะมันลงไปหลายหน่วย เพราะแต่ละหน่วยเขาจะมีบทบาทแล้วก็หน้าที่ไม่เหมือนกัน เพื่อที่มันจะเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุด แล้วก็จะสามารถแก้ปัญหาได้อย่าง ครบถ้วนค่ะ มันดียังไงคือ ในแต่ละหน่วยเนี่ยเขาจะมีบทบาทไม่เหมือนกัน ทีนี้ว่า ในบทบาทของแต่ละที่อย่างในของสมมุติว่าเด็กอะค่ะเด็กท้องอย่างเงี้ยแล้วเด็กยังอยู่ในวัยเรียนอยู่ ถ้าเกิดโรงเรียนเข้าโรงเรียนรู้อย่างเดียวและการแก้ปัญหาของโรงเรียนน่ะเขาก็จะเป็นมุมมองในส่วนของครู นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเรามีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเข้าไปด้วยอ่ะ มันจะมีกระบวนการและทักษะของหมอ ซึ่งครูอ่ะจะไม่มีทักษะในตรงนี้ แต่ในอีกมุมนึงในส่วนของนักสังคมอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการ ฟื้นฟูสภาพจิตใจ หรือเขาจะมีวิธีการ เจรจาอะไรอย่างเงี้ยอย่างนักสังคมนักจิตอ่ะเขาจะมีวิธีการและกระบวนการของเขาในการปรับสภาพจิตใจให้เด็กสามารถแบบ มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น หรือสามารถเปลี่ยนความคิดที่เขาอาจจะอยากยุติการตั้งครรภ์อย่างเงี้ยเขาอาจจะตั้งครรภ์ต่อแล้วก็กลับไปเรียนมันถึงเป็นเรียกว่าภาคีเครือข่ายที่เราต้องทำงานร่วมกัน